สะตอ มาเด้อจ้ะพี่น้อง กินข้าวกับแจ่วนะคะ กับนึ่งปลา ใส่ผักหลายอย่างเลยล่ะทุกคน ที่แน่ๆก็คือเพกานะคะ นึ่งไปเลยนะคะ บ่ได้ไปย่างเด้อจ้ะ เพราะว่าสิเอาไว้ถ้าซุปพร้อมทุกคน ซุปใส่หนังแซ่บแซ่บเด้อเพกา เบิ่ง ซิมก่อนหมู่ก่อนนะ มาเด้อจ้ะ กินตอนใหญ่บ่ได้ ลวดจะครึ่งออก <laughs> แจ่ว เพิ่งเฮ็ดใหม่ๆ เรียบร้อย ฟินเวอร์ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำมาเด้อ และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สะตอ เอื้อยเอามาฝากทุกคน เรียงโตกันเลย ต้องใส่จังซี่จังหวะ สุดยอด เข้ากันเป๊ะปังมาก ผักกินได้หลายคือผักนึ่ง พี่น้องมาเด้อ บ่หลายบ่ได้ หิวข้าว หาถ้วยข้าวแป๊บ เอาละ มาพี่น้อง กินข้าวนำกันแซ่บๆเด้อจ้ะ เบิ่ง ข้อยกะปอกไข่หน่วยหนึ่งแล้วนะคะ ปลาก็นอนแอ่งแมงอยู่นี่ คือปลามะเกลียวรมควันนั่นเองเนาะ กินอย่างอื่นมันก็กินได้อยู่ทุกคน แต่มันใช้เวลาโดนเกินไปก็บ่ไหวนะคะ กินพอแล้ว พิกัดเต็มร้อย เฮ็ดงานหลายมื้อละ บ่มีเวลากินข้าว ของที่ซื้อมาก็สิเน่าทิ้งเบิดแล้วทุกคน ไปเฮ็ดงานเจ้านายก็น่าฮักอยู่นะคะ พยายามหาข้าวหาน้ำให้ลูกน้องกินให้ครบเบิดทุกคน แต่ว่าผู้ขานี่ห่อกลับบ้านนำก็บ่ได้ เลี้ยงเจ้านายเพิ่นก็ โอ้ย เนาะ ก็เห็นใจอยู่เนาะ แต่ว่าก็เจ้าของก็เนาะทุกคน ของหลาย บ่มีเวลากิน กลับมาแล้วก็แอ่งแมงเลย นอน เบิ่งผักมีสี่ใบทุกคน โอ้ย ข้อยบ่ได้เว้าเล่นเด้อ เต็มพิกัดยังมา พริกหนุ่มนะคะ ที่แรกว่าสิเฮ็ดน้ำพริกปลาทู ผัวว่า ฉันจะกินอันอื่นดีกว่า ว่าซั่น เปลี่ยนใจ ฝรั่งนี่เปลี่ยนใจไวฮ้ายกว่านี้เด้ รถไฟสายด่วนทุกคน บอกมา กินเฮาแล้วก็แล้ว แซ่บ มาเด้อ ย้านทุกคนบ่หิว ต้องออกมากินจั่งซี้ บอกเลยต้องขอบคุณการสนับสนุนของพี่สาวนะคะ อุตส่าห์ซื้อมาให้น้อง <coughs> ตั้งกว้างตั้งไกล ข้ามน้ำข้ามทะเลมาทุกคน มื้อนี้น้องมีเวลากินให้แล้ว มื้ออื่นนางว่าสิซุปหนังไปสู่ให้เอื้อยกับน้องกิน แซ่บทุกคน โดนๆ ได้กินข้าวเฮือนเทื่อนึงมันก็ ขอโทษขออภัยนะคะ เคาะซะจนดังเลย มันติดซ้อนเนาะ สุดๆ ทุกคนค่ะ กินข้าวมันต้องกินจั่งซี้ สุกินี่ ฤดูมันสิหวานแฮงทุกคน ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ ตำแจ่วข้อย ข้อยสิบ่ตำเผ็ด คุมื้อนี้กินไปก็ดูแลสุขภาพเจ้าของไปพร้อม อาหารไทยๆ ก็อยากกินทุกวัน ด้วยความที่โรคภัยไข้เจ็บมันอยู่กับเรามานาน เฮาก็อยากหาย ต้องค่อยๆไปค่อยไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกคน ต้องขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำเนาะ กินน้ำกันอีกแล้วปะสิว่านะ เอา นำกันสักคำบ่ มันบ่แม่นข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ต้องกินกับซ้อน เบิ่งทุกคน เบิ่งดู ปลามาเกี่ยวทั้งนี้มันมีแต่ตัวใหญ่ๆไหม เอา มือกับมือ บาดมือลุยแล้วทุกคนค่ะบาด สุดยอดนะคะ สตอเป็นเม็ดๆ ตวยเอาเลย ฟินเฟอร์ แซ่บคักกับตอนนี้แหละ ฝากกินฟ้าแล้ว งานข่อยในสวนยังอยู่เนาะค่ะ คือผักกระแยงค่อยพูดอยู่3 วันแล้วก็ไม่ถึงผักกระแยงจักเทียมีแต่งานอย่างอื่นเฮ็ด กินไป หายไปพร้อมทุกคน เผ็ด ว่าพอเผ็ดเพิ่นกับเผ็ดเฮาเด้ ฉ่ำมาก แจ่วส่วนนี้ไปกินได้อยู่3 มื้อ 4 มื้อ เพราะหยังเน้นผักบ่ได้เน้นแจ่ว <laughs> แซ่บคัก ตั้งแต่กลืนน้ำลายเอาโลด เบิ่งเอา นี่ล่ะชีวิตเมียฝรั่งทุกคน กินข้าวก็แล่นเอา นั่งซื่อๆก็บ่ได้ ทุกคน ขอสุกี้นี่ก่อน แซ่บแซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ หอม ลวกปาก บางคนเพิ่นก็สิบ่อุ่นอีกเนาะค่ะ เพิ่นก็สิกินจั่งซี้เลยเย็นๆเนาะค่ะ แต่ว่าสาวสว่างบ่ค่อยถนัดกับปลาแบบที่เขาอบรมควันมาแล้วก็ตาม ก็ต้องมานึ่งอีกรอบนึง แต่อย่างดีคือมันบ่เค็มนะคะ มันคือกันคล้ายๆกับปลาทูเฮา บางเจ้าก็เค็ม เค็มจนเกินไป โอ้ กินแบบอิ่มแปะแผ่แม่เบี้ยเลยบาดทุกคน ฮ้อนๆกับเผ็ดๆมาพ้อกันทุกคนค่ะ จ๊ะเอ๋เลย ผักขอพานี่ ข้อยกินอยู่สามคาบทุกคน บ่ต้องคิดหยังหลาย บ่กินจนผีเข้านะคะ กินพออิ่มแล้วก็แล้ว แต่ด้วยความที่หาหมู่หาพวกกินข้าวพร้อม ข้อยก็มาชวนหมู่เจ้านี่ล่ะ เพราะว่าไปหาทางอื่นข้อยก็หาบ่ได้เนาะ หมู่พวกเขาเจ้าก็ทั้งเฮ็ดงานพร้อมทั้งไปเที่ยวพร้อม จักข้อยสิว่าจั่งใด ก็ได้หาหมู่กินทางออนไลน์นี่ล่ะค่ะ กินแล้วก็อิ่ม ไปเฮ็ดงานต่อ บอกเลยว่าบ่อยากหนีไปไสเลย แต่ว่าก็บ่ได้นะคะ ตอนนี้น้ำหนักก็ขึ้นหนาแล้ว บ่ไหวนะคะทุกคน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแหละ กับชีวิต เอาละค่ะ ไข่ต้มยังสามใบนี่ก็คือว่าเทิงสิได้เฮ็ดสลัดพร้อม แล้วก็ไว้กินพร้อมนะคะ แต่ว่าปลานี่ของคุณหญิงนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็กินไอ้ช่วงแลงๆ พุ้นทุกคนนะ แต่ว่าเพกานี่ก็คือไว้ถ้าซุปใส่อันหนังนะคะทุกคน บอกไว้เลยสิแซ่บขนาด นี่เพกา <coughs> สับมนๆ เด้อจ้ะ ผู้ใดอยากกินซุปอันนี้เพกานี่คือสับมนๆ <coughs> ขอโทษขออภัย สับให้ละเอียดแล้วละบาดนี่ เฮาก็ไปเฮ็ดคือจั่งอันนี้ ก้อยหรือลาบทุกคน หนังเฮาต้มให้เปื่อยๆ นะคะ หนังสิเป็นหนังหมูหรือหนังวัวหนังควายเฮาก็ได้ ต้มไปเปื่อยแล้วก็มายำใส่กัน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอโตแล้วทุกคน งานเข้าเล่ากันยาวบ่ได้นะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ สำหรับพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ในเนื้อหาต่างๆ สิเป็นการอยู่การกินหรือว่าชีวิตของสาวสว่างนี่ล่ะโดยตรง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ